ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามยาหอมพัวพัน อากาศในคืนนี้ไม่เย็นมากนักทว่าใบหน้าอันน่ารักของม่อฉายหวนกลับเป็นสีเขียวแววตาทั้งสองของนางจ้องมองหานลี่อย่างเกลียดชังกัดฟันเคียดแค้นศิษย์พี่หน้าหนาที่จู่ๆก็โผล่ออกมาคนนี้อยู่ในใจ ตอนนี้เขาทั้งสองอยู่บนทางเดินเล็กๆหลังสวนยืนนิ่งเฉยอยู่ตรงนั้นอยู่หลายนาทีไม่ขยับไปไหน ที่แท้ม่อฉายหวนเมื่อเห็นหานลี่ยังคงไม่สนใจท่าไม้ตายทั้งสามของนางนั่นคือแกล้งน่ารักกระเงากระงอดและโจมตีด้วยหยดน้ำตาทว่านางทำได้เพียงกัดฟันกรอดอย่างจนปัญญาไม่เดินนำทางหานลี่ต่อนางคิดจะใช้แผนการนี้บีบบังคับหานลี่อีกทั้งยังมองหานลี่ด้วยแววตาน่าสงสารอย่างไม่พอใจหวังว่าเมื่อใช้ทั้งสองวิธีจะสามารถทำให้อีกฝ่ายยินยอม ทว่าทันทีที่หานลี่เห็นท่าทางน่าสงสารของม่อชายหวนเขากลับหัวเราะออกมา แท้จริงแล้วท่าทางเช่นนี้ของนางทำให้หานลี่คิดถึงลี่เฟอร์วี่สหายคนสนิทของเขาเมื่อก่อนทุกครั้งที่ลี่เฟอร์วี่มีเรื่องยุ่งยากต้องการให้หานลี่ช่วยเหลือล้วนจะใช้การแสดงคล้ายๆกันนี้โน้มน้าวให้หานลี่เห็นใจยิ่งนานวันหานลี่ยิ่งมีภูมิต้านทานต่อท่าทางเช่นนี้อย่างที่สุด ดังนั้นเมื่อครั้นม่อฉายหวนใช้สายตาราวกับลูกสุนัขถูกทิ้งมองมายังหานลี่เขากลับรู้สึกว่ายืนอยู่ที่เดิมพร้อมดื่มด่ำกับการแสดงของอีกฝ่ายอย่างออกรสออกชาติ อีกทั้งยังส่ายหน้าถักถางอีกฝ่ายเป็นครั้งคราว ด้วยการโต้กลับอย่างเลวร้ายของหานลี่ทำให้ม่อฉายหวนพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วท่าทางน่าสงสารนั้นหายไปกลับแทนที่ด้วยสายตาแห่งความโกรธแค้นและยืดยาวมาจนถึงตอนนี้ ความจริงแล้วม่อฉายหวนกำลังนึกเสียใจถ้าสถานการณ์ในตอนนี้ถูกท่านแม่รู้เข้าเกรงว่าไม่เพียงไม่ได้รับผลประโยชน์และคงต้องน้อมรับกฎของตระกูล คิดถึงตรงนี้นางยิ่งมองหานลี่อย่างแค้นเคืองมากขึ้นเจ้าคนบ้านนอกนี่ก็จริงๆเลยหยิบอะไรสักอย่างมาให้หน่อยไม่ได้หรือไร ไม่รู้หรือว่าผู้หญิงต้องคอยปลอบ สมกับเป็นคนบ้านนอกจริงเชียว หญิงสาวในเวลานี้ลืมเรื่องที่คิดจะฮุบของของอีกฝ่ายไปเสียสนิท ถึงแม้หานลี่ไม่มีประสบการณ์ปลอบประโลมผู้หญิงทว่าก็รู้ว่าตนเองยังต้องอาศัยในจวนม่อจะล่วงเกินอีกฝ่ายไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อรู้สึกว่าทำให้อีกฝ่ายหมดความอดทนจึงค่อยๆคลำเข้าไปในอกเสื้อหาว่ามีอะไรเหมาะสมให้ปีศาจน้อยผู้นี้ฆ่าเวลา ในที่สุดหานลี่คลำไปเจอขวดกระเบื้องเคลือบสีเขียวมรกตในขวดมียาเม็ดสีแดงกลิ่นหอมแตะจมูก ยานี้เรียกว่ายาหอมพัวพันได้ยินว่าเป็นโอสถของเหล่านางสนมในวังยาชนิดนี้ไม่มีสรรพคุณอย่างอื่นฤทธิ์ยาเพียงอย่างเดียวคือส่งกลิ่นหอมประหลาดที่ทำให้คนหลงไหลกลิ่นหอมพิเศษนี้ไม่เพียงหอมหวนยาวนานอีกทั้งยังสามารถขับไล่แมลง และยุงที่รบกวนเป็นสิ่งที่สาวงามในวังหลังโปรดปรานอย่างแท้จริง น่าเสียดายคือส่วนผสมหลักสำหรับปรุงยาชนิดนี้ล้วนเป็นสมุนไพรหายากที่อายุนานหลายปีแม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่ร่ำรวยที่สุดในใต้หล้าอย่างวังหลวงก็มักจะขาดแคลนเสมอจึงไม่สามารถสนองความต้องการของวังหลังได้ ดังนั้นยาชนิดนี้ยิ่งไม่สามารถพบเห็นได้ในชาวบ้านทั่วไป เดิมทีหานลี่ไม่มีทางปรุงยาที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ทว่าเมื่อครั้นอยู่ในสำนักสัตทมินเขาทนต่อการโน้มน้าวของลี่เฟอวี่ไม่ไหวจึงปรุงยานี้ให้กับเขาให้เขานำไปเอาใจซิ่วเอ๋อคนนั้น ขวดใบนี้เหลืออยู่เพียงไม่กี่เม็ดหานลี่นำมาใช้สำหรับป้องกันแมลงยามเมื่อต้องพักกลางป่าเขาทว่าตอนนี้นำออกมาใช้รับหน้าก่อนแล้วกัน หานลี่นำขวดโยนออกไปให้หญิงสาวตรงหน้าม่อชายหวนไม่ทันตั้งตัวรับมาอย่างเร่งรีบ นี่คือสิ่งใด ม่อชายหวนเปลี่ยนจากหยดน้ำตาเป็นรอยยิ้ม ในที่สุดนางก็ได้ของขวัญจากคนขี้งกที่สุดผู้นี้แม้ว่ายังไม่รู้ว่าคืออะไรทว่าก็ทำให้ม่อชายหวนตื่นเต้นเป็นที่สุด นี่คือยาหอมพัวพันมันประหลาดมากสามารถฮานลี่บอกสรรพคุณของยากับหญิงสาวอย่างละเอียดคิดว่าอีกฝ่ายจะต้องพอใจและดีใจเป็นอย่างมาก ใครจะรู้ว่าหลังจากนางเปิดฝาดมกลิ่นหอมอยู่ชั่วครู่ก็รีบปิดฝาลงทันที อีกทั้งยังใช้สายตาระแวดระวังพวกบ้ากามจ้องมาทางหานลี่ปากยังเอ่ยอย่างระมัดระวังว่า ยานี้คงไม่ใช่พวกยาลุ่มหลงหรือวสันตโอสถหรอกนะ เหตุใดกลิ่นมันช่างคล้ายกับที่พี่สาวทั้งสองบอกเช่นนั้นพี่คงไม่ประสงค์ร้ายกับข้าหรอกใช่ไหม หานลี่ตกตะลึงอยู่พักใหญ่จากนั้นนิ่งอึ้งไม่พูดไม่จาตอนนี้จู่ๆเขารู้สึกว่าสามารถกระอักโลหิตออกมาได้สามถ้วยความคิดของหญิงสาวคนนี้เข้าใจยากจริงเชียว ถึงขนาดคิดว่ายาหอมพัวพันเป็นวสันตโอสถไปเสียได้ ตอนนี้หานลี่ไม่รู้ว่าควรคารวะความรอบคอบของอีกฝ่ายอย่างไรดีหรือว่าควรโห่ร้องเสียงดังสามครั้งให้กับการถูกใส่ร้ายโดยไร้มูลของตนเอง ดูท่าว่าที่เจ้าพูดจะเป็นความจริงสินะแต่ว่าข้าต้องเอาไปให้พี่รองตรวจสอบก่อนถึงจะใช้ได้ถึงอย่างไรพวกเราก็เป็นผู้หญิงต้องระวังตัวไว้ก่อนโม่ชายหวนเอ่ยกับหานลี่อย่างจริงจัง เฮีย เฮีย ตามใจเจ้าแล้วกัน หานลี่ไม่พูดไม่จาทำเพียงส่งเสียงไอเสียงดังเพื่อปิดบังความกระอักกระอ่วนบนใบหน้าตอนนี้เขารู้สึกว่าตนเองควรห่างจากปีศาจน้อยคนนี้หน่อยคงดีกว่าไม่เช่นนั้นไม่รู้ว่าจะต้องกลุ้มใจตายเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าหากยานี้ดีจริงอย่างที่พี่ว่าก็ถือว่าพี่ผ่านด่าน จากนี้ถ้าศิษย์พี่มีเรื่องลำบากใจอะไรในจวนละก็รีบมาบอกชายหวนได้เลยค่าเก็บแค่ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆก็สามารถช่วยพี่แก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนโม่ชายหวนโยนขวดเล็กในมือไปมาพร้อมเอ่ยขึ้นอย่างดีใจ ได้เลยศิษย์น้อง ถ้าศิษย์พี่มีปัญหาจะรีบให้เจ้าช่วยเลย เวลานี้หานลี่กลับคืนสู่สภาพปกติตอบกลับอย่างเสแสร้งแกล้งยิ้มในใจกลับคิดอย่างชั่วร้ายว่าไปหาคนเห็นแก่เงินเช่นเจ้าก็แปลกแล้วโม่ชายหวนแน่นอนว่าไม่ได้ยินสิ่งที่หานลี่คิด นางกำลังดีใจที่อีกฝ่ายยอมทำตามที่ต้องการทันใดนั้นรู้สึกว่าศิษย์พี่หานคนนี้ยิ่งน่าสนใจดูแล้วถูกชะตาขึ้นมา พวกเราไปกันเถอะศิษย์พี่หาน ข้าเตรียมห้องใหญ่ไว้ไม่ให้พี่ต้องลำบาก ม่อฉายหวนยิ้มแย้มและในที่สุดก็นำทางต่อนางยืดตัวตรงเดินนำหน้าหานลี่ไป ส่วนหานลี่ถอนหายใจอยู่ด้านหลังแล้วค่อยๆเดินตามไป หญิงสาวที่ประหลาดเช่นนี้เขาคงไร้วาสนาจะได้ครองคู่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณหนูผู้สูงส่งเช่นนี้ไม่มีทางสนใจคนหน้าตาธรรมดาเช่นเขาแต่ถึงจะสนใจเขาจะรีบปฏิเสธอย่างไม่ลังเลไม่เช่นนั้นแค่การรบเร้าไม่หยุดของอีกฝ่ายก็ทำให้เขาทนรับไม่ไหวแล้ว ฮานลี่คิดในใจเขาขีดฆ่าชื่อม่อฉายหวนออกจากรายนามการคัดเลือกของเขาอย่างไม่ลังเลสักนิด
ติดตามต่อได้ที่ ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเท่านั้น